สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ได้ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับวันนี้กับผมจะนำเหรียญพระพุทธโสธรปี 2488 มาให้ชมนะครับ เหรียญพระพุทธโสธรปี 2488 เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่หาชมได้ยาก ในยุคนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเหรียญพระพุทธโสธร เหรียญนี้มีพุทธลักษณะเป็นอย่างไรนะครับและตำหนิข้อสังเกต เป็นอย่างไรนะครับเหรียญพระพุทธโสธรปี 2488 เหรียญนี้ เป็นเหรียญที่สมบูรณ์นะครับไม่ผ่านการใช้งานเป็นเหรียญที่เก่าเก็บจริงๆนะครับซึ่งหาดูได้ยาก นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขยายให้ชัดๆนิดนึงนี่ครับ เหรียญหลวงพ่อพุทธโสธร ปี 2488 เป็นเหรียญเนื้อทองแดงปั๊มขึ้นรูปนะครับ กลมรีหรือรูปไข่นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันจุดสังเกต เป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูกันตรง เม็ดพระศพก่อนนะครับผม ซึ่งเม็ดพระศพของหลวงพ่อพุทธโสธรเหรียญนี้นะครับ ชัดเจนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตขยับนิดนึงครับนี่ครับ เม็ดพระศพชัดเจนครับผม จะเรียงกันเป็นเม็ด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 เล็กๆนะครับขึ้นเป็นแถวแถวแถวนะครับ สังเกตได้ครับเป็นแถวแถวมองแล้วจะเป็นแถวระเบียบเรียบร้อยนะครับจะไม่เบลอนะครับ ทุกเม็ดกลมนะครับชัดเจนชัดเจนมากๆถ้าเราใช้กล้องส่องนะครับและก็อีกจุดหนึ่งก็คือตรงระหว่างหน้าผากกับเม็ดพระศพของหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ จะเป็นแอ่งนะครับลักษณะเหมือนเป็นแอ่งกระทะนะครับเล็กๆน้อยเห็นนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าเราใช้กล้องส่องเนี่ยจะเห็นชัดเจนนะครับ ว่าเป็นแอ่งนะครับ แล้วก็ดวงตาของหลวงพ่อพุทธโสธร จะนูนขึ้นมานะครับเป็นเม็ด นะครับเนี่ยเป็นเม็ดนูนขึ้นมาและรอบๆเนี่ยจะมีร่องนะครับเป็นร่อง ขอบๆนะครับ จะไม่เบลอนะครับดวงตาไม่เบลอชัดเจนนะครับรอยเด่นชัดเจนและก็ ปากหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับฝีปากบนนะครับ จะเป็นเส้นเล็กๆนะครับเส้นเล็กๆบนผิวฝีปากตรงนี้นะครับถ้าเราใช้กล้องส่องดูนะครับแล้วก็เอียงองค์พระนิดหน่อยจะเป็นเหมือนเส้นฝีปากบนเนี่ยครับเล็กวางบางๆนะครับชัดเจนมากนะครับผม แล้วก็ฝีปากล่างนะครับ จะไม่กงกับปากบนนะครับ ดูลักษณะจะเอียงหน่อยๆนะครับเอียงไปทางขวามือขององค์พระนะครับอันนี้ขวามือองค์พระนะครับฝีปากจะเอียงทางนี้นะครับ ลักษณะของท่านจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ใบหน้าอิ่มเอิบนะครับภาพรวมใบหน้าอิ่มเอิบสวยงามครับชัดเจน แล้วก็ เส้น รอบคอนะครับตรงนี้ เส้นใต้คอเนี่ยครับเส้นตรงนี้คมชัดมากๆครับ นูนชัดแหลมคมนะครับชัดเจน ไม่เบลอนะครับผม แล้วก็เส้นสบายจีวรนะครับชัดเป็นเส้นชัดเจนนะครับ คล้ายๆเส้นขนมจีนเลยครับเนี่ยผ่านพาดมานี่เลย เดี๋ยวกันญาติขยับนิดนึงนี่ครับ นี่ครับ เส้นตัวนี้ครับ ยาวมาถึงข้างล่างเลยพื้นล่างเลยครับถ้าเอากล้องส่องดูเนี่ย ปลายจะลงไปแตะพื้นผิวของ พระเลยนะครับไปถึงร่องจักแร้พระเลยนะครับ ชัดเจนมากๆครับเส้นเห็นไหมครับ ไม่เบลอไม่ขาดนะครับ สวยงามครับทุกเส้นชัดเจนหมดนะครับ แล้วก็เราก็มาดูอีกจุดหนึ่งที่สังเกตนะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขยื่นนิดนึงนี่ครับ ใต้ฐานนะครับ ใต้ฐานตรงนี้นะครับ จะมีเนื้อยุบนะครับไม่เต็ม นะครับ สังเกตได้นะครับตรงนี้ จะไม่เต็มจะมีเป็นแอ่งปั๊มไม่เต็มนะครับผมให้จุดสังเกตได้นะครับเส้นสายลายเส้นตรงนี้ชัดเจนหมดครับลึกคมนะครับไม่เบลอ นี่ครับเดี๋ยวผมขยับให้นิดนึงนี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับเส้นทุกเส้น คมชัด ชัดเจนมากๆนะครับสวยงามนะครับ แล้วก็ มาตรงนี้ครับจุดสังเกต พระนะครับเดี๋ยว จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งตัวหนังสือครับผม เขียนว่า พระพุทธโสธรนะครับระหว่างทอทหารกับทอธงนะครับขยายชัดๆนี่ครับ ระหว่างทอทหารทอธงจะติดครับจะมีเนื้อเกินขึ้นมานะครับนี่ จะติดกันครับสังเกตได้นะครับอีกหนึ่งจุด แล้วก็มาฝั่งนี้นะครับ ตำแหน่งนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเลื่อนนะครับให้เห็นนี่ ฉะเชิงเทราเห็นไหมครับ งองูกับชอช้างติดกันนะครับ คำว่าเชิงนะครับเชิงนี้ตัวนี้จะติดกันนะครับ จะเป็นอย่างนี้ทุกเหรียญนะครับที่ผมเห็นมานะครับ จะติดกันจุดสังเกตอีกหนึ่งจุดนะครับแล้วก็พื้นผิวเห็นไหมครับ พื้นผิวพระเนี่ย เห็นไหมฮะ จะมีขนแมวนะครับ จะมีขนแมวขนแมวติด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 คือออกจากแม่พิมพ์นะครับปั๊มจากแม่พิมพ์จริงๆมีขนแมวตามเนี้ยตะแคงให้ดีฮะจะเห็นขีดขีดขีดอันนี้แสดงว่าออกจากแม่พิมพ์ปั๊มนะครับ แต่ถ้า ใครเจอ ผิวนี้ไม่มีขนแมวหรือตัวหนังสือไม่ติดกันนะครับ ก็พิจารณาเอานะครับหรือมีความเบลอนะครับองค์พระเบลอ ก็พิจารณาเอาเองนะครับผม อันนี้หลักๆนะครับแล้วก็ข้อสังเกตอีกหลักหนึ่งก็คือ เส้นครับเส้นรอบเหรียญนะครับเห็นไหมครับ อันนี้ขอบนอกนะครับขอบใน สังเกตขอบในเป็นเส้นวงในครับ คมครับชัดเต็มไม่ขาดครับ จะเป็นอย่างนี้ รอบเหรียญเลยครับเดี๋ยวผมจะขยับให้ดู สังเกตได้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ขอบรอบเหรียญครับเนี่ยชัดคมต้องเป็นแบบนี้ครับ ไม่ขาดนะครับ ต้องคม ต้องแหลมแหลมคมคมอย่างนี้นะครับไม่เบลอไม่ทื่อคือปากไม่ทื่อครับ คือ ลักษณะต้องเป็นแบบนี้นะครับ เหรียญหลวงพ่อพุทธโสธรปี 2488 นะครับ เหรียญนี้ถือว่าสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์จริงๆห่วงหูอยู่ครบ เนื้อออกแดงนะครับเนื้อแดงแล้วคือเนื้อกลับ อายุท่านอยู่มานานนะครับ เหรียญเนี่ยนาน ตั้งแต่พ.ศ. 2488 นะครับ ทองแดงกลับแล้วครับทำยังไงก็แดงก็จะแดงเข้มๆอย่างนี้นะครับ จะไปล้างไปขัดไปถูข้ามคืนกลับมาเหมือนเดิมครับผม เขาเรียกพระเนื้อกลับครับผมเดี๋ยวเรามาดูกัน ด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมจะกลับให้ดูนะครับพุทธลักษณะของด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันด้านหลังนะครับ ผมจะกลับเหรียญให้ดูนะครับ ขออนุญาตพลิก นี่ครับ นี่ครับเหรียญ 2488 ครับพ.ศ. เหรียญนี้นะครับชัดเจนครับไม่ผ่านการใช้งาน ยังไม่มีการสึกนะครับ หนังสือเต็มครับพ.ศ. 2488 นะครับ ดูหางยันครับสังเกตอีกจุดหนึ่ง ขีดอิ หรือยันอิบางคนเรียกยันอินะครับคือหางเหมือนอิตรงนี้ครับที่สังเกตนอกนั้นก็ไม่มีอะไรสังเกตมากมายนะครับผม ก็มีจุดที่สังเกตด้านหลังแค่นี้นะครับประมาณนี้ พ.ศ. 2488 นะครับ ชัดเจนนะครับยันชัดเจนนะครับ ไม่เบลอ นะครับ ดูสภาพเหรียญนะครับเดิมๆมีสนิมของเหรียญเกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับ ตัวนี้นะครับ สนิมเหรียญนะครับ จะเห็นได้ถ้าเราเอากล้องส่องนะครับชัดเจนมากๆเดี๋ยวผมจะขยายให้ดูนิดนึงนี่ครับ นี่ท่านดูพื้นผิวเหรียญ นี่ครับ ขยับนี่ครับ นี่ ตัวนี้เขาเรียกว่า ยันอิ ที่เขานิยมเขาว่ายันอิเนี่ยเหมือนสระอิเห็นไหมฮะ ดูไหมเหมือนอิ แล้วก็พื้นผิวเหรียญเห็นไหมครับ จะมีขนแมวจะมีรอยขูดขีดนี่ขนแมวชัดไหมฮะ รอยขูดขีดแบบนี้คือ ออกมาจากแม่พิมพ์นะครับทุกเหรียญเหรียญปั๊ม จะเป็นลักษณะนี้หมดนะครับ ส่องแล้วต้องมีรอยขูดขีดของ ลักษณะเหมือนของขนเขาเรียกว่าขนแมวนะครับถ้าเหรียญไหนไม่มีลักษณะการขูดขีดเลี่ยมนะครับก็ให้พิจารณาเอานะครับผมนี่เห็นชัดเจนนะครับนี่เส้นนี้ยาวครับ ธรรมชาติของเหรียญจริงๆนะครับ นี่ครับมีหมดครับผม เหรียญนี้เป็นเหรียญเก่าเก็บนะครับ ถือว่าเป็นความโชคดีของผมที่ได้ครอบครองเหรียญนี้นะครับเลยมาแบ่งปันให้พวกเรา หรือผู้ที่สนใจนะครับ มาศึกษาและมาดูนะครับ เป็นแนวทางถ้าเราไปเจอเหรียญพอเหรียญหลวงพ่อพุทธโสธรปี 2488 นะครับก็ลองเอามาเปรียบเทียบกันนะครับ ว่า มีตำหนิหรือว่ามีจุดสังเกตที่คล้ายคลึงกันไหม ถ้าไม่คล้ายคลึงหรือบางจุดไม่มีก็ให้พิจารณาเอานะครับ เหรียญนี้ เก่าจริงๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านหน้านะครับ ดูเนื้อขององค์ท่านนะครับ อันนี้เนื้อออกแดงนะครับออกแดงๆธรรมชาติของเหรียญแล้วครับผม เพราะปีท่านลึกมากนะครับ เหรียญเนื้อทองแดงนะครับ เหรียญนี้ เป็นเนื้อที่กลับแล้วนะครับเหรียญทองแดงเนื้อเก่าเนื้อใหม่ของทองแดงนะครับสามารถมาเปรียบเทียบกันได้ ถ้าเนื้อทองแดง ใหม่นะครับ จะไม่แดงไม่เข้ม ประมาณนี้นะครับ เขาจะสดสดใสๆคือเขาก็เนื้อทองแดงนะครับแต่เขาจะออกสดใสแต่เนื้อทองแดงเหรียญนี้ มาออกเข้มๆนะครับดำๆเข้มดำแล้วนะครับทำอย่างไรก็จะออกมาเป็นเนื้อนี้นะครับคุณจะล้างจะขัดจะถูยังไงถ้าค้างคืนจะกลับมาเป็นเนื้อนี้ ตลอดนะครับผม นี่ถือว่าเป็นเนื้อเก่านะครับ ทุกคน ก็ต้องสามารถแยกแยะได้นะครับถ้าเห็นเนื้อทองแดงเก่าเนื้อทองแดงใหม่นะครับ มันแยกแยะได้นะครับ ก็ นะครับ เหรียญหลวงพ่อพระพุทธโสธรเหรียญนี้นะครับ ก็อยากให้พวกเราลองดูนะครับ ลองดูและก็ เปรียบเทียบกันถ้าเจอนะครับว่ามีพุทธลักษณะ ตามนี้ไหมนะครับ ถ้ามีพุทธลักษณะแบบอื่นนะครับก็ให้พิจารณาเอาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ให้ดูองค์หลวงพ่อพระพุทธโสธรนะครับลำตัวของหลวงพ่อพระพุทธโสธรนะครับจะต้องล่ำๆนะครับ ไม่ผอมนะครับอ้วนๆนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ลักษณะท่าน คล้ายๆกับเหรียญ2497นะครับ ลำตัวนะครับล่ำๆเอวคอดนิดนึงนะครับอกใหญ่นะครับ อ้วนนะครับหน้าตาอิ่มเอิบนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญอีกหนึ่งเหรียญที่น่าศึกษานะครับผม และควรเก็บนะครับสะสมไว้นะครับซึ่งเป็นเหรียญที่หายากนะครับ ไม่ค่อยได้เห็น ในที่ทั่วๆไปนะครับ ผมเลยเอามาแบ่งปันนะครับลองพิจารณากันดูนะครับใครรักใครชอบนะครับ ศึกษาเอานะครับผมก็ได้บอกตำหนิคร่าวๆ ที่พอจะรู้บ้างนะครับให้ลอง ดูชมวิเคราะห์กันนะครับผม ก็ เหรียญพระพุทธโสธรปี 2488 นะครับ ก็มีข้อสังเกตประมาณนี้นะครับผมก็ให้ศึกษาเพิ่มเติมนะครับถ้าใครมีหรือ ใครไปเจอที่ไหนก็ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับผม นะครับสุดท้ายคลิปนี้ก็ นะครับขอให้ บารมีหลวงพ่อโสธรคุ้มครองปกปักรักษานะครับผู้ชม ผู้ที่มีจิตใจศรัทธานะครับ ให้ร่ำให้รวยนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าต่อไปผมมีโอกาสผมจะนำเสนอ ให้ชมต่อไปนะครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ